มาต่อกันที่เรื่องกฎหมายใกล้ๆตัวนะคะ วันนี้ต้องถือว่าน่าจะเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวแล้วก็เข้ากับสถานการณ์ เพราะว่ามีการรับบริจาคเพื่อช่วยเหลือน้ำท่วมเยอะ ของจริงนะมีเยอะค่ะ แต่ว่าของปลอมนี่ก็แอบแฝงมา บางครั้งมาในรูปแบบของมูลนิธิหรือว่าหน่วยงานบอกให้คุณช่วยเรี่ยไรเงิน แล้วก็บริจาคเงินผ่านธนาคารไปเนี่ยนะคะ แต่ปรากฏว่าถ้าเรามารู้ทีหลังว่ามูลนิธินี้น่ะไม่มีตัวตนเป็นมิจฉาชีพเนี่ยเราสามารถที่จะเอาผิดกับเขาได้ในข้อหาใดคะ
กรณีนี้ถือได้ว่าคนที่อ้างตนเป็นเจ้าหน้าที่นั้น ได้กระทำการโดยทุจริต หลอกลวงโดยการโกหก และการกระทำดังกล่าว ถ้าเป็นการได้ทรัพย์สินไปจากท่าน ถือได้ว่าบุคคลนั้นได้กระทำความผิดฐานฉ้อโกง อันมีโทษจำคุกไม่เกิน 3 ปี ท่านสามารถที่จะแจ้งความร้องทุกข์ต่อพนักงานตำรวจได้ครับ
ก็หนักเลยก็คือโดนฐานฉ้อโกงนะคะ แต่ว่าถ้าทางที่ดีเนี่ยเราต้องรู้ที่มาที่ไปของหน่วยงานดีๆ แล้วก็ต้องมีการตรวจสอบ ไม่ใช่ว่าไปเห็นว่าเป็นมูลนิธิหรือว่าหน่วยงานไหนก็ยินดีจ่ายเงินไปให้เขาเลยอย่างเงี้ยแล้วเราพอมาตรวจสอบทีหลังเราก็ไม่รู้ที่อยู่เขาแล้วเนี่ยทำอะไรไม่ได้ถึงแม้ว่าจะแจ้งความนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็ระวังด้วย แต่ว่าเข้าใจเลยค่ะเพราะว่าในช่วงนี้เนี่ยช่วงน้ำท่วมใครๆก็อยากที่จะช่วยเหลืออยากจะบริจาคตรวจสอบกันนิดนึงกันละกันนะคะพักกันสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาดูเกาะขบวนปัญหากับป๋าแหงมค่ะ